เรียนท่านผู้ปกครองนักเรียน คุณครูที่ปรึกษา ที่รักทุกท่านนะครับตามที่เราได้ทราบว่านะครับรัฐบาลได้ ดำเนินการที่จะช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด 2019 นะครับโดยการที่จะ เยียวยาท่านผู้ปกครองนะครับมอบเงินให้ผู้ปกครอง รายละ 2,000 บาทนั้นนะครับ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมนะครับได้ตระหนักในเรื่องนี้นะครับโดยการ เร่งรัดนะครับติดตามมาโดยตลอดนะครับโดยทีมงานบริหารงานงบประมาณนะครับซึ่งขณะนี้นะครับในวันนี้นะครับวันที่ 8 กันยายนเนี่ยนะครับ เราได้สอบถามมาตั้งนานแล้วนะครับซึ่งทราบว่า นะครับทางต้นสังกัดเรานี่นะครับได้โอนเงินเข้าสู่บัญชีของแต่ละโรงเรียนเมื่อวันที่ประมาณวันที่ 6 กันยายน นะครับแล้ว เราได้ทำการเช็คกับ บัญชีธนาคารโรงเรียนเราซึ่งโรงเรียนเราได้เปิดบัญชีไว้กับธนาคารธกสนะครับ ธนาคารธกสสาขาบ้านม่วงนะครับซึ่งการโอนเงินต่างธนาคารจากต้นสังกัดเราซึ่งเป็นธนาคารกรุงไทย มาที่ธนาคารธกสนั้นนะครับทางต้นสังกัด นะครับทางธนาคารธกสแจ้งเราว่า จะสามารถ โอนเงินเสร็จสิ้น ประมาณอยู่ในเวลา3วันนะครับ3วันก็คือวันที่6ที่7ที่8นะครับซึ่งเราสอบถามมาวันละหลายรอบนะครับซึ่งวันนี้ เวลาขณะนี้นะครับ วันที่8กันยายนนะครับโรงเรียนได้สอบถามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเงินยังไม่เข้านะครับซึ่งจริงๆแล้วในช่วงหนึ่ง เราสอบถามไป นะครับเราไปพบทางธนาคารแจ้ง มาว่าเงิน เข้าบัญชีแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ตรวจสอบอย่างละเอียดธนาคารก็แจ้งใหม่ว่าเงินยังไม่เข้า นะครับซึ่งจนถึงวันนี้ตอนนี้นะครับแต่ว่า ในระบบธนาคารแล้วเนี่ยนะครับ ธนาคารยืนยันว่าไม่น่าจะเกินวันนี้แน่นอนนะครับไม่น่าจะเกิน3วัน นะครับซึ่งทางโรงเรียนก็ได้เตรียมการดำเนินการอยู่2อย่างนะครับอยู่2เรื่องนะครับ เมื่อเงินเข้าแล้วนะครับเรื่องแรกนะครับที่โรงเรียนดำเนินการก็คือว่า โรงเรียนได้แจ้งให้ธนาคารเตรียมโอนเงินสำหรับนะครับสำหรับผู้ปกครอง ที่เปิดบัญชีไว้กับธนาคารธกส.เดียวกันนะครับอันนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียม นักเรียนผู้ปกครองจำนวนประมาณ400กว่าคนนะครับที่ ที่เปิดบัญชีของธนาคารธกส.ด้วยกัน โรงเรียนแจ้งรายชื่อและเลขบัญชีให้ธนาคารธกส.เรียบร้อยแล้วเพื่อโอนเงินทันทีเมื่อเงินเข้านะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่1นะครับที่ธกส.จะ โอนเงินให้ผู้ปกครองทันทีเมื่อเงินเข้าบัญชีเราซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่8นี้นะครับอันนี้คือกลุ่มที่1นะครับประมาณ400กว่าท่าน สำหรับชุดที่2นะครับถ้าเงินเข้าวันนี้ตามที่ธนาคารแจ้งนะครับโรงเรียนจะนัดหมายท่านผู้ปกครองที่เปิดบัญชีกับธนาคารอื่นอีกประมาณ 1,202 คนเนี่ยนะครับ มารับเงินสดที่โรงเรียนโดยแบ่งออกเป็นจุดๆตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น8จุดนะครับรายละเอียดในการที่จะ ว่ามารับเงินจุดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านรองณัฐวุฒิอุดมแสนนะครับชี้แจงและก็ในท้ายของการชี้แจงเนี่ยนะครับจะมีรายชื่อ ให้ท่านผู้ปกครองได้ตรวจสอบว่าเราอยู่จุดไหนอย่างไรนะครับ ในตอนนี้ก็อยากให้ท่านรองณัฐวุฒิอุดมแสนนะครับหัวหน้างานรองฝ่ายงบประมาณได้ชี้แจงในเรื่องของ การนัดหมายมารับเงินสดที่โรงเรียนครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการครับสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับได้ กล่าวนำชี้แจงทำความเข้าใจแล้วนะครับผมก็จะเพิ่มเติม นิดหน่อยสำหรับประเด็นที่2นะครับที่ต้อง มารับเงินสดที่โรงเรียน นะครับ ทาง กลุ่มงานงบประมาณนะครับได้ร่วมกับกลุ่มงานบริหารทั่วไปนะครับได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับรับเงินสดนะครับไว้อยู่2จุด นะครับไว้อยู่2จุดจุดแรกนะครับจุดแรกคือหอประชุมนะครับหอประชุมพระเทพญาณวิสิทธิ์นะครับเข้า มาหน้าโรงเรียนก็จะเจอเลยนะครับ จุดแรกนะครับหอประชุมจุดที่2คือใต้ถุนอาคาร5นะครับอาคาร5คืออาคาร ตึกใหญ่ๆนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับตึก4ชั้นนะครับ ทีนี้ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ชี้แจงนะครับว่าเราจะแบ่งออก เป็น8 จุดที่จ่ายนะครับ8จุดที่จ่ายจะมีนักเรียนที่มารับเงินสดทั้งหมดประมาณ 1,100 กว่าท่าน นะครับเราได้แบ่งออกตามมาตรการสถานการณ์โควิด นะครับ ที่หอประชุมจะมีอยู่ 5.5 ช่องสำหรับการรับเงินสดนะครับ คร่าวๆก็คือจุดที่1ถึงจุดที่5ที่หอประชุมจุดที่1จะเป็นม.1 นะครับผู้ปกครองของม.1 จุดที่2ม.2 จุดที่3ม.3 จุดที่4ที่5ก็ พูดง่ายๆคือม.ต้นนะครับผู้ปกครองของม.ต้นจะอยู่ที่หอประชุม นะครับ ส่วน อาคาร5นะครับจะเป็น จุดที่6ที่7ที่8จะเป็น ผู้ปกครองม.ปลายนะครับม.4 ม.5 ม.6 ส่วนรายชื่อรายละเอียดนะครับทาง เจ้าหน้าที่การเงินนะครับคุณครูอัฐวิวัฒน์ ได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้พวกเราตรวจเช็คดู ตามที่เพจทางโรงเรียนหรือตามคุณครูที่ปรึกษาจะส่งแนบให้เราดูนะครับเราจะเช็ครายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งว่า ชื่อของลูกเรา ของ ลูกหลานของเราอยู่ที่จุดที่1ที่2ที่3หรือ4 5 6 7 8นะครับพอมาถึงวันที่รับถ้าเป็นไปตามกำหนดการที่ทางธนาคารได้ชี้แจงให้เราทราบก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับที่กับการรับเงินสด ก็ ทางเราได้มีมาตรการ ทุกอย่างนะครับก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่มารับเงินสดนะครับให้ปฏิบัติตามสถานการณ์โควิดนะครับ ใส่แมสนะครับ ทางโรงเรียนก็จะมี การวัดอุณหภูมิเจลล้างมือทุกอย่างนะครับ ขอความร่วมมือผู้ปกครองที่มาจาก เดินมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ ให้ ท่านอื่นมารับแทนก็ได้นะครับทางโรงเรียนมีขอแค่มีหลักฐานมานะครับส่วน การรับเงินนะครับเดี๋ยวผม จะให้ คุณครูอัธวิวัฒน์นะครับหัวหน้าเจ้าหน้าที่การเงินนะครับได้ชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อผู้ปกครองยังไม่เข้าใจแต่ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเตรียมเอกสารไว้แล้วแหละนะครับผมขออนุญาตให้หัวหน้าเจ้าที่การเงินนะครับคุณครูอัธวิวัฒน์ชี้แจงว่าได้เตรียมอะไรมาบ้างนะครับเผื่อจะได้ไม่หลงลืมนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับเอกสารนะครับที่ใช้ในการรับเงินสดนะครับ 2,000 บาทนะครับ หลักฐานอันแรกนะครับก็คือสำเนานะครับสำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับ1แผ่นนะครับ สำเนาบัตร ประชาชนนักเรียนนะครับ1แผ่น สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านนะครับของผู้ปกครอง1แผ่นแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนนะครับอีก1แผ่นรวมเป็น4แผ่นนะครับโดยทุกแผ่นนะครับก็ให้เจ้าตัวนะครับรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยนะครับ ในส่วนของ เอกสารนะครับที่เคยแจ้งไปตัวนั้นนะครับจะใช้ไม่ได้นะครับก็ให้ ใช้เอกสารชุดใหม่เลยนะครับตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ จะลงไว้ในเพจนะครับว่า หลักฐานเอกสารตัวไหนที่ต้องเตรียมไว้นะครับแล้วก็รายชื่อนะครับนักเรียน ที่ได้รับเงินนะครับเงินสด ที่ต้องมารับที่โรงเรียนนะครับก็จะมีรายชื่อแจ้งไว้นะครับส่วนรายชื่อที่ นักเรียนโอนเข้าที่โอนเข้าบัญชีนะครับก็เดี๋ยวจะลงในเพจโรงเรียนแจ้งอีกทีหนึ่งครับ ครับผมในส่วนของงานเอกสารงานการเงินก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองที่ติดตามนะครับแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับโรงเรียนเราก็ ขออภัยในความ ติดขัดในเรื่องของระบบธนาคารนะครับก็หวังว่า จะเป็นไปตามกำหนดการนี้นะครับก็ขอชี้แจงกับท่านผู้ปกครองแล้วก็แจ้งต่อๆกันไปด้วยนะครับขอวันนี้ขอชี้แจงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ